มกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาถึงเล่นลมเย็นเย็นได้พัดผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกลมอยู่ทงนาลอเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหาร หอยปากกวางนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนามันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนา ขึ้นมาใส่ตะกะแต้มหาบมาใส่กันปราบมากินหอยอปรี ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดี แซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเหล้า บายแล้วเป็นไฟดอกสอนลำกลอนฟอนแอวลำใส่แขนดอกซอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่ที่หอยแล้วทยอยมายินลิ้นมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงมันนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากกวางแกล้มเหล่าเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี